มาละ
อ่าแบมือแบมือ ดินแบมือ แบมือ หลังหลังมือด้วยหลังมือ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หาเลขเจ็ดพารวยสดๆนะครับ วันที่แปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดจุฬามณีนะครับวันนี้ด้วยความตั้งใจด้วยความศรัทธานะครับวันนี้มาไหว้นะครับบอกกับแฟนเพจไว้ว่าจะขอมา ขอได้มีโอกาสหลังจากที่วัดเปิดแล้วก็มากราบไหว้ที่นี่นะครับก็ ได้มาสมใจเลยนะครับนี่ ผมนำหมวกมาด้วยมามากราบไหว้แล้วก็ขอพรด้วยนะครับ อ๋อโอเคยังไงฝากด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเยอะมากนะครับเพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยแล้วคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมก็ ยังไงรบกวนด้วยนะครับ ผมฝากด้วยผมขอขอขอฝากกับแฟนเพจทุกคนหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด emotion นะครับดีใจถูกใจ กดรัวๆเลยนะครับนะครับยังไงผมขอหน่อยผมจะไม่เป็นการเสียเวลาเรียกเพื่อนมาดูด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนอยากเห็นไลฟ์สดวันนี้นะครับแต่ยังไม่ตอนนี้มียังมีแค่ห้าคนอีกยังไงฝากเรียกเพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับให้เห็นกันเห็นบารมี ขององค์ท่านนะครับวันนี้ผมมาถึงที่แล้ว งดงามมากนะครับ งดงามมากนะครับองค์ท่านหลายๆองค์วันนี้ผมตั้งใจเข้ามาเลยนะครับมากราบไหว้ที่นี่นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมอยากได้แชร์เยอะๆครับวันนี้ผมอยากได้แชร์เยอะๆแชร์เยอะๆไม่ใช่อะไรนะครับผมอยากให้เห็นถึงบารมีนะครับด้วยความศรัทธาของผมด้วยด้วยความศรัทธาของแฟนเพจทุกๆคนด้วยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบารมีขององค์ท่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้มากราบไหว้กราบอธิษฐานเบื้องต้นไปแล้วนะครับเกี่ยวกับตัวผมเองแล้วก็ให้แฟนเพจทุกคนด้วยนะครับ นะครับก็ขอให้สมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการเลยนะครับโดยเฉพาะการหาเลขในวันนี้ของเรานะครับ จะมีอยู่ห้าคนเลยนะยังไงแดดร้อนมากด้วยแต่ด้วยความความตั้งใจของผมแล้วไม่มีย่อท้ออยู่แล้วนะครับยังไงฝากทุกคนกดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์กันออกไปนะครับกดแชร์กันออกไปแล้วก็กดไลค์กด emotion ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆยังไม่มาเลยแฟนคลับหลายๆคนยังไม่มาเลยมาดูองค์บารมีมาดูบารมีขององค์ท่านสดๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผม อธิษฐานไปเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวจะ หยิบธูปขึ้นมาละจะได้จุดธูปให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่หลายๆองค์เลยนี่ นะครับผมให้เห็น อองค์ท่านใกล้ๆเลยนะครับนี่แล้วนี่องค์ใหญ่สุดนะครับที่อยู่หน้าวัด นะครับวันนี้คนเยอะเหมือนกันนี่องค์ที่ผมถ่ายรูปไปเห็นไหมครับองค์ที่ผมไม่ได้ถ่ายรูปไปผมแชร์จากเพจของคนอื่นนะครับ นะครับองค์ท่านนะครับ นะครับบารมีขององค์ท่าน นะครับผมดีใจมากนะครับที่มาด้วยความศรัทธาในวันนี้แล้วก็มากราบไหว้องค์ท่านนะครับ นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เพื่อนๆที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรจากการขอธูปนะครับจุดธูปนะครับนี่ธูปอยู่ในมือผมแล้ว นะครับยังเต็มเต็มไหเลย เต็มไหเลยเต็มไหศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับอ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจับเลยดีกว่า ผมจับเลยดีกว่าผมจับไหศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับอธิษฐานต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับขอเลขให้กับแฟนเพจรายการนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามนะครับทุกคนขอให้อธิษฐานพร้อมๆกับผมนะครับจะได้โชคลาภเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ ไปพร้อมๆกันในงวดนี้นะครับเดี๋ยวผม กวนเลยแล้วกันนะครับ อธิษฐานเลย นะครับ ขอเลขชัดๆขอเลข ถูกรางวัลนะครับขอรางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง นะครับยังไงผมเอ่อ เล่นเกมดีกว่าวันนี้เล่นง่ายๆเลยครับผมขอแค่คำว่าแฮชแท็ก หาเลขเจดพารวยยืนหนึ่งนะครับ หาเลขเจดพารวยยืนหนึ่งนะครับ ยังไงฝากกดแฮชแท็กกันเข้ามาเพื่อชิงลอตเตอรี่แปดใบนะครับ นะครับเพื่อชิงลอตเตอรี่แปดใบนะครับรางวัลลอตเตอรี่แปดใบ ให้ตอบคำถามมาก็คือขอให้แฮชแท็กครับ หาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งครับหาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งนะครับ นะครับตอบคำถามกันเข้ามาทั้งดูสดดูไลฟ์ดู rerun ดูได้หมดครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด emotion ต่างๆด้วยนะครับ นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆอ่ะ ผมจับเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนอะผมจับเลย ผมจับเลยผมจับเลย ผมจับเลยวันนี้ฉุกละหุกเหมือนกัน หลายๆอย่างเพราะคนเยอะ แต่ด้วยความไม่ย่อท้อเนอะเนอะด้วยความไม่ย่อท้อ นะด้วยความไม่ย่อท้อ ผมจับเลยอธิษฐานกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับขอรางวัลที่หนึ่งให้กับแฟนเพจหาเลขเจ็ดพารวยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมได้ละทูก นะครับดอกนี้เดี๋ยวเราไปจุดกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราไปจุดกันเลย นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมเก็บก่อนดีกว่า การต่อแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมไม่มีผู้ช่วยเหรอผู้ช่วยอยู่ในรถทั้งหมดเลยพอดีลูกๆหลับนะครับนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณอังคณานะครับขอบคุณคุณจอยนะครับที่เขียนมานะครับ หาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งนะครับตอบคำถามกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นรางวัลกันนะครับ นะครับ มาลุ้นรางวัลกัน ปอยฝากดูหน่อย นะครับวันนี้มาลุ้นรางวัลฝากฝากถือฝากถือกลับ มาลุ้นรางวัลนะครับขอบคุณนะครับที่แฮชแท็กอยู่นี่ครับ ธูปอยู่นี่ทีมงานถามว่าธูปที่หยิบได้คือเบอร์ไหนอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมไปจุดเลย ไปจุดพร้อมกันนะครับนะครับขอบคุณนะครับที่แฮชแท็กตอบคำถามมา คุณอังคณากับคุณวรินดานี่มายืนหนึ่งแล้วนะครับที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปพร้อมกับ ผมเจ็ดล้านแปดนะครับนะครับ ได้แล้วได้แล้วมาดูพร้อมกันนะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจุดเลยนะผมจุดเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนมุมกล้องก่อน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณเบนซ์นะครับ ขอบคุณเสี่ยเบนซ์นะครับขอบคุณเสี่ยเบนซ์ เสือพ่นไฟราชวัฒน์นะครับขอบคุณเสี่ยเบนซ์นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เพทายครับพี่เพทายยังไม่ถูกต้องนะครับเขียนเข้ามาใหม่ครับเหมือนข้างบนนะครับพี่เพทาย นะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ก็กระทันหันจริงๆแล้วก็เป็นช่วงกลาง อ่าโอเคต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้โทรศัพท์แจ้งเตือนว่าอุปกรณ์มีความร้อนเกินไปนะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ เข้ากันเข้ามาใหม่นะครับมันหลุดนะครับเกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ ยังไงฝากแฟนเพจด้วยนะครับตามเพื่อนมาดูด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นะครับ นี่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะ มากันแล้วมากันแล้วครับกลับกลับกันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ กลับกันเข้ามาเหมือนเดิมโอเค ผมแอบเอาธูปมาจุดข้างนอกเนาะ ขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีแห่งนี้แล้วนะครับ นะอ่ะโอเคเห็นไหมเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับทุกคนเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับหรือว่ามืดไปถ้ามืดไปเดี๋ยวผมจะขยับทุเทียนนิดนึง ผมขยับเทียนนิดนึงมืดไปนะครับ มืดไป มืดไปเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันอ่ะนี่นี่ ต้องขออภัยแฟนเพจด้วยนะ ครับทุกๆคนด้วยนะครับพอดีมันขึ้นเตือนว่าโทรศัพท์ของคุณมีความร้อนเกินไปมันก็เลยตัดระบบเลยนะครับ เอาโอเคเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมเลขที่ผมขอมาเห็นชัดไหมเห็นชัดไหม อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับแฮชแท็กกันเข้ามานะครับแฮชแท็กกันเข้ามา หาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งครับหาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่ง เพื่อมาชิงรางวัลลอตเตอรี่แปดใบนะครับเพื่อมาชิงรางวัลลอตเตอรี่แปดใบ เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมเห็นเลขชัดไหม อย่าลืมแชร์เรียกเพื่อนไปดูด้วยต้องขออภัยนะครับที่มันหลุดออกไปนะครับต้องขออภัยด้วยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วเห็นเป็นเลขอะไรครับเห็นเป็นเลขอะไร เห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์กันเข้ามาครับเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์กันเข้ามานะครับเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์กันเข้ามา สำหรับคนที่ตอบคำถามมาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะดูย้อนหลังนะครับแล้วจะเอามาเอ่อรวบรวมจับรางวัลให้กับทุกคนนะครับนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนิกรสวัสดีครับคุณศิยาครับสวัสดีคุณอังคณาครับสวัสดีคุณลิดาครับ สวัสดีคุณต่อศักดิ์ครับสวัสดีทีเจจูเนียร์ครับ นะครับ สวัสดีพี่นงรักครับพี่กบครับสวัสดีครับ นะครับขอบคุณทุกคนที่ยังตามกันอยู่นะครับอย่าลืมนะครับใช้กบหงสาแฮชแท็กด้วยนะครับหาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งเหมือนคนข้างบนเลยนะครับแฮชแท็กกันเข้ามาด้วยนะครับเพื่อชิงรางวัลลอตเตอรี่แปดใบนะครับ โอเค ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกหัวใจนะครับ นะครับวันนี้ ท่านประธานพรรางวัลที่หนึ่งให้แน่นอนนะครับ อ้าว กลับมาใหม่นะครับต้องขออภัยทุกท่านจริงๆครับแต่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแล้วก็ เอ่อระบบปฏิบัติการทุกอย่างของโทรศัพท์ก็อยู่อย่าง ไม่เคยเป็นแบบนี้ครับตั้งแต่ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มาไม่เคยขึ้นเตือนหรือว่าแจ้งเตือนว่าโทรศัพท์ของคุณมีความร้อนมากเกินไปนะครับ ใช่ครับขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆไม่เป็นไรครับแต่ยังไงด้วยความศรัทธาด้วยความพยายามของผมด้วยความอดทนผมจะนำเลขหามาให้กับแฟนเพจทุกคนให้ได้นะครับนะครับ สัญญาณไม่ได้หายครับตัวโทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยครับ นะครับ แต่การประมวลผลยังเหมือนเดิมนะครับยังไงฝากกดหัวใจกดไลค์รัวๆนะครับ ถ้ากดหัวใจกดไลค์รัวๆเนี่ยสงสัยแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะถ่ายทำได้เหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบารมีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทธาเออวัดจุฬามณีครับแห่งนี้นะครับ ประทานพรให้กับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดของผมในวันนี้นะครับให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลสามตัวถูกรางวัลสองตัวนะครับ ประสบความสำเร็จกับการทำมาหากินการค้า กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วเป็นอีกแล้วครับ เราบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง โทรศัพท์ตัดทันทีเลยนะครับยังไงฝากเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์กดเรียกเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ หลุดแล้วไม่เป็นไรครับยังไงเลขที่เห็นชัดเจนผมจะนำ โชคลาภกลับไปให้กับแฟนเพจทุกคนนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับกับหาเลขเจ็ดพารวยนะครับอย่าลืมตอบคำถามกันแฮชแท็กหาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งนะครับ หาเลขเจ็ดพารวยยืนหนึ่งนะครับตอบคำถามกันเข้ามานะครับคนที่ดูวนซ้ำดูสดดูไลฟ์ดูแล้วก็ตุกดูแล้วหลุด ตอบคำถามกันเข้ามาครับเดี๋ยวผมรวบรวมทุกข้อความเอามาจับรางวัลให้กับแฟนเพจทุกคนนะครับลอตเตอรี่แปดใบนะครับ โอเค เห็นเลขเหมือนผมไหม เห็นเลขเจ็ดเห็นเลขศูนย์เห็นเหมือนกันหรือเปล่าอ่าเรามาลุ้นตัวสุดท้ายกัน นะครับขออธิษฐานให้ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับโทรศัพท์ไม่ตัดนะครับแล้วก็ขอให้ถ่ายเสร็จเรียบร้อย นะครับหาเลขไปให้กับแฟนเพจทุกคนได้สมดังที่ปรารถนานะครับ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งถูกเยอะนะครับ แชร์หนึ่งถูกห้าบาทคูณห้าบาทแชร์สองคูณสิบบาทคูณสิบบาทนะครับ แชร์สามถูกห้าสิบคูณห้าสิบ แชร์สี่แชร์ห้าแชร์หกถูกพันคูณพันนะครับ นะครับ อ่าโอเค นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายกันนะครับตัวสุดท้ายกันมา นี่ผมนั่งคุกเข่าอยู่กับที่เลยนะครับจับโทรศัพท์ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนเพราะอยากให้ได้เลขไปให้กับแฟนเพจได้ ชัดๆเต็มเต็มตาแล้วก็โทรศัพท์ไม่หลุดไม่กระตุกไม่อะไรนะครับแต่บอกเลยว่า มาแล้ว กลับมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ อ่าโอเคตัวที่ห้าออกมาแล้ว อืม ตัวที่ห้าออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตัวที่ห้าออกมาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผมก็ยังตกใจอยู่นะครับกับการตัดของโทรศัพท์เพราะว่าใช้มา สองปีกว่าไม่เคยเป็นแบบนี้เลยไม่เคยเป็นแบบนี้เลยผมบอกจริงๆผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มาไม่เคยมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ แต่การถ่ายทำครั้งนี้แล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกัน ขอโทษนิดนึงนะครับมันวางโทรศัพท์ไม่ได้จริงต้องใช้มือถือดังนั้น จะ สั่นๆนิดหน่อย นะครับ ต้องขออภัยจริงๆผมเห็นไม่ชัดเหมือนกันเพราะว่าธูปค่อนข้างจะจมนะครับ ค่อนข้างจะจมไปที่เทียน นะครับ โอเคแล้วรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับคงไม่นานไปกว่านี้แล้ว เลขธูปที่ได้นะครับที่ผมเห็นนะครับชัดๆก็คือเจ็ดและศูนย์ครับตัวสุดท้ายเนี่ย พอดีจมในเทียนจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ผม แล้วแต่ท่านผู้ชมดีกว่าว่าท่านผู้ชมคิดว่าเป็นเลขอะไรแต่ผมเห็นเป็นเลขห้านะครับผมเห็นเป็นเลขห้านะครับ ผมเห็นเป็นเลขห้าเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับเห็นเหมือนกันหรือเปล่าพิมพ์กันเข้ามา ผมสรุปให้เลยดีกว่าว่างวดนี้เลขที่ขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีแห่งนี้นะครับก็คือเลข เจ็ดศูนย์ห้า งวดประจำวันที่หนึ่ง สิบหกตุลา สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับเลขที่ขอได้ก็คือเจ็ดศูนย์ห้านะครับเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ
หรือจะทำ เท่าไหร่ก็รับไปตามเอาง่ายๆเหรียญละห้าร้อยแล้วกันนะครับนะกองละห้าร้อยนะครับ
โอ้ย
อธิษฐานกันขอพรกันนะครับ
นะครับ
เสร็จแล้วก็มาปักไว้ที่ต้นพระป่านะแล้วก็หยิบเหรียญไปหนึ่งเหรียญครับ
กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะฉุกละหุกมากเลย
เลือกเลยเลือกเลยเอาตามที่เราชอบนะ
วันนี้เอ่อ
ชอบไหนก็เอานั้นนะครับ
<laughs> โทรศัพท์มือถือทำพิษนะครับทำไลฟ์สด
ลงดำหมดแล้วเหรอ
มีปัญหานิดนึงนะครับเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็หาเลขมาให้กับแฟนเพจรายการทุกคนได้นะครับวันนี้
ลงดำไม่มีลงดำ อ่าชอบชอบอันไหนก็นั้นมีแค่นี้แหละฮะมีสามเหรียญ
ปิดดีกว่าแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันใหม่สรุปนะครับสรุปแบบ
อ่าอ่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะครับ
พูดคุยกันอีกทีตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมหา
อ่าทำบุญห้าร้อยนะทำบุญห้าร้อย
หาเวลาเดี๋ยวไลฟ์สดแล้วเราเดี๋ยวเรามา
ได้ฮะหยิบชมเลยหยิบชมเลยนะครับ
มาพูดคุยกันเดี๋ยวผมพูดถึงบรรยากาศ
อ่าหยิบชมเลยได้นะครับสาธุนะ
เอ่อของวัดจุฬามณีแห่งนี้กันนะครับ
เชิญปักไว้ที่ต้นพระป่าของเรานะซื้อที่ดินนะได้หยิบเหรียญเลยครับหนึ่งเหรียญ
นะครับวันนี้อุตส่าห์ใส่สีแดงมาเลยเนาะทั้งหมวก ทั้งเสื้อนะมารับโชครับทรัพย์รับความเฮง
เลือกเลยเลือกเลยคุณน้อยเลือกเลย
รับพรมงคลล้านแปดประการนะครับกลับไปฝากแฟนเพจทุกคนนะครับ
อันนี้นี่นี่องค์ ตัดสิน
ขอให้ทุกคน
นะครับ
มีความสุขนะครับมีอุดมมงคลสูงสุดนะครับบารมีจากองค์
ครับปีนี้ ข้างในก็จะเป็นองค์ปู่องค์ใหญ่กราบไหว้เฉยๆ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับแฟนเพจทุกคนของหาเลขเจ็ดพารวยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกัน
นะครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับวันนี้มา
เชิญครับ ทำบุญพระป่าตรงนี้นะ
ไลฟ์สดที่วัดจุฬามณีครับ
ซื้อที่ดิน
นะครับ โอเคเอาพรมงคลไปฝากนะครับค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ห้าร้อยบาทรับเหรียญหนึ่งเหรียญ
สวัสดีครับ